สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วกับมาต้าพาเที่ยว
ต้าพาเที่ยว EP
ICONSIAM EP 2
วันนี้มาต้าจะพาไปเที่ยว ICONSIAM ครับ เพราะว่ามาต้าจะ
วันนี้มาต้าจะพาไปดูอะไรบ้าง
โดรีวิวน้ำพุ
น้ำพุ
มาต้าพาไปดูน้ำพุครับ จอดรถแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้น G เลยนะคะ พอขึ้นมาเรามาโผล่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เมื่อก่อนร้านอาหารไม่เยอะนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา ร้านอาหารมีหลากหลายมาก ทั้งอินเดียทั้งจีนหม่าล่าก็มีนะ โอ้โห ตาละลานตาเต็มไปหมด
ใช่ทางนี้เหรอ
ตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน แวะเข้าห้องน้ำนิดนึง แล้วก็เดินชมนู่นชมนี่เข้ามาที่สยามนาคาชิมายะนะ เพราะว่าเราจะมาร้านโปรด ร้านที่เราจะต้องมากินทุกครั้งที่มาที่นี่ เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ราคาดี แล้วก็เมนูเหมาะสำหรับเด็ก เดินเข้ามาตรงนี้นะ คือเหมือนเข้ามาในทางเดียวกับที่จะไป ซูเปอร์มาร์เก็ต ผ่านไอติมร้านโปรดนะมาต้ากระดงกระแดงขอไปกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวพามากินนะมาต้า
โอ้ยน่ากินจุง
ร้านนี้ไม่ได้มานานแล้วอ่ะ
อืม
เป็นร้านเปิดใหม่อ่ะ โห คนเต็มเลยอ่ะ J's Bakery นะ โอ้โห ต้องลองแล้ววันหลัง นี่ถึงแล้วนะคะชิมะซุยซาน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคน เขามีเมนูย่าง แล้วก็เมนูข้าวเซต ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ราคาดีมาก สั่งเสร็จเราก็ไปเดินเล่น ไปหาร้านนี้ทุกคนห้ามพลาด มันคือขนมรังผึ้งใบเตยสีเขียวๆ ตอนนี้เขามีรสชาเย็นด้วยนะ ชาไทยเย็น หยอดลงไปแบบนี้ ก็คือวาฟเฟิลดีๆนั่นแหละ แต่จุดเด่นของร้านเขาคือ แป้งเขาจะกรอบไม่เหมือนร้านอื่นเลยทุกคน ต้องลองนะ แล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยมาช่วงคิวไม่ยาวก็จะได้กินเร็วหน่อย แต่ถ้าบางช่วงรอก็ 10-15 นาทีอยู่นะ ถึงความน่ากินของเขา วันนี้สั่ง2รสเลยจ้ะ รสใบเตยกับรสชาไทยนะจ๊ะ กล่อง 2 ชิ้น 60 บาท
<chuckles>
แต่ถ้าสีเขียว 4 ชิ้น น่าจะ100นะ เห็นเขามีโปรโมชั่นอยู่ นี่กินให้ดูเลย อร่อย อ่ะ กลับมาที่ร้านข้าวของเรา มาต้ากินข้าวปลาแซลมอนย่างเทริยากินะ
หืม
มากินปลาซาบะย่างเทริยากิ
อร่อยไหมยกมือนี้
อร่อยมาก แล้วก็ทุกเซตเนี่ยเขาก็จะแถมน้ำร้อนแล้วก็ชาเขียวมาให้จุ่มๆแบบนี้
อืม
ชาเขียวรสนี้ใครเคยกินก็รู้นะว่าอร่อยสุดๆ มาแล้วกลับมาที่ไอติมกินได้อาซูบุซาโบะ
ไหน อยากกินไหนนะ
มาต้าเขาจะมีรสโปรดของเขาอยู่นะ
ชิมก่อนไหม
ก็คือรสส้มยูสุ
หรือว่าจะเอายูสุเหมือนเดิม
แล้ววันนี้นะเขาก็
นี่ไงยูสุ
สามารถสั่ง 2 รสได้ในถ้วยเดียวแล้ว
อันเนี้ย
มาต้าก็เลยเอาสตรอเบอรี่เชอร์เบตมากินด้วย
ที่จะเอาสตรอเบอรี่เชอร์เบตหรือว่า
ไม่รู้มาอ่านถูกเปล่านะ ทีนี้1ถ้วยถ้า2รสก็160บาท
อันไหน
อร่อยมากกิน2ถ้วยเลย
อะไรอร่อย
มาต้าชอบมาก
สตรอเบอรี่อร่อยเหรอ
คือพอกินข้าวปลาแซลมอนเสร็จมาต้าก็ต้องมาต่อด้วยไอติมร้านนี้ทุกครั้งใครอยากลองก็มาลองนะอยู่ในสยามนาคาชิมายะนะเสร็จแล้วเราก็ตรงไปที่เป้าหมายของเราก็คือโซนแสดงน้ำพุซึ่งก็อยู่ที่ชั้นเดียวกันเนี่ยแหละ
ยูสุอร่อยไหม
เดินผ่านนู่นผ่าน
วัน
มีทุกวันครับมีรอบ 6:30 2 ทุ่มแล้วก็ 3 ทุ่มนะทุกคนไปเช็คกันอีกทีนะ
เช้าเลย
เช้าไม่มีรูปมีแต่ตอนเย็นกับตอนกลางคืนเพราะว่ามันถึงจะสวยนะถ้ากลางวันมันจะมองไม่เห็นใช่ไหมเพราะเขาต้องแสดงแสงสีเสียง เดินผ่านโซนที่เป็นเหมือนของฝ
หืม
เกิดปีอะไร
ากนะน่ากินทั้งนั้นเลยใครจะอดใจ
ปีอะไร
ไทย
ไหวเนี่ย มีล่อตาล่อใจนั่นไงโดดตกเด็กได้แล้ว1คนนะเด็กคนนี้อยากกินมาการองโอ๊ยหม่าต้องซื้อมาการองให้มาต้า1กล่องไม่งั้นจะยืนเต้นอยู่อย่างงี้สีน่ากินไหม
อยากกินเหรอ อยากกินเหรอ เอาเหรอ
คนฟัง
ได้มาแล้วออกเดินทางไปต่อได้
อ๋อ
เดินผ่านโซน
มาต้า
ร้านหรูแบรนด์เนมนิดนึงจ้านี่เห็นประตูแล้ว
มาต้า
ประตูที่จะออกไปถึง
ทิชชู่เปียกให้ป๊าป๊าเช็ดมานี่
โซนด้านนอกที่เป็น Open Air นะตกแต่งไฟสวยงามน่าจะตกแต่งมาตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนแล้วช่วงเทศกาลตรุษจีนเขาจะตกแต่งไฟสวยงามแบบนี้แหละถ้าใครจะมาเที่ยว ICONSIAM ก็แนะนำมาช่วงนี้เลยนะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ คนก็ไม่เยอะมากจ้ะเพราะว่าวันนี้ที่มาเป็นวันอาทิตย์นะ โอ้โฮพอมีที่กว้างๆแบบนี้มาต้าวิ่งหยึงๆๆๆอารมณ์ดีสุดๆเด็กที่มาแถวๆนี้ก็วิ่งกันทุกคนเลยนะอ้อลืมไปที่นี่นะถ้าเป็นช่วงที่เป็นหน้าลมนะมีเล่นว่าวด้วยนะอะลองเช็คข่าวดูนะตอนนี้เราก็ นั่งรอ น้ำพุโชว์น้ำพุที่จะแสดงตอนประมาณ 2 ทุ่มอีกแป๊บเดียวก็ 2 ทุ่มแล้วแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศนะ ไม่ว่าจะเป็น
รอกินมาคารองแล้วก็ไอติม
เออใช่แล้วก็เด็กก็รอกินมาการองแล้วก็ไอติมอะมาต้าช่วยแต่งคลิปนิดหน่อยนะจ๊ะ มีฝรั่งแล้วก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวมากมายแล้วก็มีเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาให้เราชมวิวสวยงามจริงๆนะทุกคนคนเยอะมากๆเพราะว่าคนจะมาลงท่าตรงนี้เพื่อดูการแสดงน้ำพุเรามาลองมาการองกันแล้วนะอื้อฮือทำไมเด็กถึงต้องกินอะไรหวานๆแบบนี้มาต้าชอบมาก
เป็นไง
พากินอีกแล้ว
ทุกคน
อืม
มาต้าพากินได้ไหม
มาแล้วจ้าการแสดงน้ำพุขึ้นมาแล้วเอาไปฟังกันนะเพลงเขาเพราะมาก
<laughs>
ฮะ
ก่อนเราไปจับได้ไหมอ่ะ
ไปจับน้ำพุเหรอ ไม่ได้นะเขามันเปียกไงเห็นไหมมันสูง
ใกล้ๆกัน เดี๋ยวก่อน
โอ้สวยสวย ว้า
ใกล้จะจบแล้วจ้า เมื่อการแสดงน้ำพุจบลงเราก็เข้ามาเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามาต้าร้อนมากๆ เป็นคนขี้ร้อน หลบฝูงชนขึ้นมาที่ชั้น
ไป
M ครับ สายแบรนด์เนมต้องมานะ ชั้น G ชั้น M ร้านหรูเพียบเลย แต่บางร้านก็แนะนำว่าให้มาไวหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ 2 ทุ่มบางร้านก็ปิดแล้ว ใคร ชอบสไตล์ช้อปปิ้ง แบบหรูหราก็แนะนำเลยค่ะ ICONSIAM มาต้าอารมณ์ดีแล้วค่ะ เพราะว่าในห้างแอร์เย็นฉ่ำๆ เดิน มองขึ้นไปข้างบนก็รู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าห้างมีให้ที่ให้เดินเยอะแยะเลย แล้วก็ร้านเยอะมากๆ ใครยังไม่เคยมาต้องมานะ แต่สำหรับเด็กน้อยมาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ เตรียมตัวกลับบ้านครับ ใครชอบคลิปมาต้าฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย